สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Furlan Marri Reference หนึ่งศูนย์แปดห้า เรือนนี้กันนะครับ นาฬิกาแบรนด์ Furlan Marri เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่โด่งดังมากๆในต่างประเทศนะครับ ซึ่งในไทยเนี่ยผมก็เห็นคนใช้กันอยู่บ้างนะ แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้แบบเยอะมากมาย หรือว่าเป็นแบรนด์ mass อะไรขนาดนั้นนะ ซึ่งผมเนี่ยก็สั่งซื้อเรือนนี้จากเว็บของเขาโดยตรงนะครับ แล้วก็ใช้งานมาสักพักหนึ่งละ ซึ่งค้นพบว่าเรือนนี้มีอะไรน่าสนใจเยอะมากๆแล้วครับ แล้วก็นี่น่าจะเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะต้องสนใจแล้วก็จับตามองหลังจากนี้เป็นต้นไปแน่นอนนะครับซึ่งก่อนที่จะไปดูนาฬิกานะ ผมให้ดูกล่องเขาก่อนนะครับ เพราะว่าแค่กล่องเนี่ยก็เรียกว่ากินขาดในช่วงงบประมาณนี้แล้วนะ คือตอนที่ซื้อมาเนี่ยกล่องมันก็จะเป็นแบบกล่องกระดาษสีน้ำตาลแบบนี้นะครับ ซึ่งตอนแรกอะยังไม่มีอะไรนะ ของส่งมาก็แบบเหมือนเล็กๆทั่วๆไปนะครับ Born in Geneva ก็แบรนด์เขาเนี่ยมันก็ base ในเจนีวาหรือว่าสวิตเซอร์แลนด์นะครับ แต่ว่าพอเปิดกล่องมาปั๊บนะ เราก็จะเจอว่ามันจะมาอยู่ในแบบเหมือนเป็น travel case แบบนี้ ซึ่งรุ่นเนี้ยเขาก็แถมสายมาให้ด้วยอีกเส้นหนึ่งนะครับ เวลาเราซื้อมาเนี่ยมันจะมี สอง เส้นนะ จริงๆตอนแรกอะนาฬิกามากับสีดำแต่ว่าผมชอบสายสีแดงนี้มากเลยก็เลยจะเปลี่ยนใส่ใช้งานเป็นหลักนะครับ แล้วก็ตัวกล่องที่เขาให้มาเนี่ยเพื่อนๆลองดูนะ คือมันก็เป็นหนังเทียมนี่แหละนะครับ แต่ว่าผมว่าเขาทำหน้าตามาดูเนี้ยบแล้วก็ดูมีราคามากๆเลยด้านบนมีโลโก้ Furlan Marri มาแบบนี้นะครับ เปิดมาด้านในปั๊บเนี่ยนาฬิกาเราก็จะมาในกล่องที่แบบดูหรูหรามากๆนะครับเนี่ย packaging ทั้งหลายเนี่ยพวก texture วัสดุหมอนทั้งหลายคือแบบทำมาดีเวอร์มากเลยคือแค่กล่องนี่ผมก็แบบค่อนข้างจะชื่นชมแล้วนะครับ อันนี้สามารถใส่นาฬิกาเอาไปเที่ยวต่างประเทศ หรือว่าพกพาไปในที่ต่างๆนานาได้สบายๆเลยนะครับ กล่องประมาณนี้นะครับ สุดยอดมากเลย โอเค กลับมาดูที่นาฬิกากันเลยนะครับ ตัวนาฬิกาเนี่ยอย่างที่เราได้เห็น detail ไปเมื่อกี้นะครับว่าเขาจะเขียนว่าเป็น Born in Geneva นะครับ ซึ่งแบรนด์เขาเนี่ย headquarter เขาก็อยู่ในเจนีวานั่นแหละ หรือว่าในสวิตเซอร์แลนด์นั่นเองนะ แต่ว่านาฬิกาเนี่ยจะยังไม่ได้เป็น Swiss made นะครับ อาจจะมาจากฝั่งเอเชีย หรือว่าอาจจะผลิตในจีนอะไรแบบนี้นะ แต่ว่าก็เป็นคุณภาพการผลิตที่ค่อนข้างจะสูงละ แล้วก็เรียกว่าอยู่ในระดับเดียวกับพวกนาฬิกา Swiss หลายๆแบรนด์ได้เหมือนกันนะ โดยชื่อแบรนด์ Furlan Marri เนี่ยมันก็จะมาจากชื่อของคน สอง คนนะครับ ก็คือคุณอันเดรียเฟอร์รานแล้วก็อีกคนหนึ่งเนี่ยคือคุณฮามัดอัลมารีนะครับ ก็เป็นสอง co-founder ที่ก่อตั้งมาร่วมกันนะ แล้วก็ทำนาฬิกาออกมาเนี่ยหลักๆเป็น สอง รุ่นนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราไปดูบนเว็บเขาเนี่ยเราก็จะเจอแค่ตระกูล Mecha Quartz หรือว่า Mechanical Quartz ที่ใช้เครื่อง Seiko นะครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นตระกูลเครื่อง Mechanical เต็มๆละที่ใช้เครื่องฝั่ง Swiss ราคาก็จะกระโดดไปเยอะเลย ซึ่งเรือนนี้เรียกว่าเป็นเรือนที่ราคาเริ่มต้นนะครับ ก็เป็นตัวที่ใช้เครื่อง Seiko นั่นเองนะ ซึ่งวันนี้เราจะมาลง detail กันนะครับว่ามันจะคุ้มค่าน่าใช้ไหม อันดับแรกมาดูดีไซน์นาฬิกากันก่อนเลยนะครับ ตัวนาฬิกาเนี่ยจะมาในสไตล์ของนาฬิกา chronograph ที่มีความย้อนยุคประมาณหนึ่งนะ แต่ว่าสังเกตดูว่าคู่สีของเขาเนี่ยมันจะมีความใส่สีสันเข้าไปให้แบบมันมีมิติมันดูมีความโดดเด่น แต่ว่ามันไม่ได้เด่นมากเกินไปนะครับ คือแบบเฉดเขาอะมันจะเป็นคุมเป็นเฉดเทาๆเข้มๆใช่ไหมครับ แล้วก็บางส่วนเนี่ยก็จะเป็นเทาอ่อนขึ้นมา แต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยค่อนข้างจะไปทางเข้มนะ แล้วก็ตัดกับสีขาวในบาง detail นะครับที่แบบมันเป็นหลักนาทีมีเลข ห้า เลข สิบ เลข ยี่สิบ วิ่งไปรอบๆ แล้วก็มีสีแดงมาแจมให้มันดูมีความน่าสนใจมากขึ้นด้วยไม่ได้ดูจืดเกินไป โดยภาพรวมเนี่ยเป็นการใช้สีเทาขาวแล้วก็แดงเนี่ยมาแจมกันได้ลงตัวมากๆนะครับ เป็นเฉดที่ผมชอบมากเลย แล้วก็หน้าปัดเนี่ยก็จะมี sub-dial สองวง ด้านซ้ายเนี่ยเป็นการจับเวลาในหลัก หกสิบ นาทีนะครับ แล้วก็ด้านขวาเนี่ยเป็นการบอกเวลาในหลัก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งเรือนนี้เนี่ยจริงๆมันไม่จำเป็นจะต้องมีวงด้านขวาก็ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่มีช่องวันที่ ดังนั้นเนี่ยการจะบอกว่ามันเป็นกลางวันกลางคืนเนี่ยมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรละนะครับสำหรับนาฬิกาที่ตัดช่องวันที่ออกแบบนี้ โดยที่รอบๆเนี่ยก็จะเห็นว่าจะมีการใส่สเกลมาที่แบบมันค่อนข้างจะดูยุ่งยากวุ่นวายพอสมควรนะครับ ปกตินาฬิกา chronograph เนี่ยมันก็จะเป็นพวกสเกล tachymeter ที่เอาไว้ดูความเร็วรถยนต์เอาไว้ในการแข่งขันต่างๆนานาใช่ไหมครับ แต่อันเนี้ยมันเป็นสเกลของ pulsation ก็คือสเกลที่เอาไว้จับเวลา heartbeat อัตราการเต้นหัวใจใช้ในเชิงการแพทย์อะไรแบบนี้นะ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยมันก็จะมีการใช้งานอยู่บ้างนะครับ เช่นพวกทหารที่แบบเป็นทหารหน่วยแพทย์นะครับเขาก็อาจจะใส่นาฬิกาพวกนี้แล้วก็ไปออกรบใช่ไหมครับ แล้วก็อาจจะมีการเอาไปจับจังหวะการเต้นหัวใจวัดรอบอะไรก็ว่ากันไป ซึ่งรายละเอียดการวัดเนี่ยก็ถ้าเกิดใครอยากรู้เนี่ยลองไปค้นหาข้อมูลคำว่า pulsation ดูได้นะครับ ก็จะมีคนทำคลิปสอนไว้ค่อนข้างละเอียดเลย เพราะว่าถ้าเกิดให้ผมพูดเนี่ยเดี๋ยวมันจะยาวเกินนะ เพราะว่าการอธิบายแค่เรื่องจับเวลา pulsation เนี่ยอาจจะหลายนาทีพอสมควรนะครับ รายละเอียดเรื่องดีไซน์นาฬิกาก็ประมาณนี้นะ ซึ่งมีการใช้ตัวเลข Breguet มาแจมอยู่เล็กน้อยนะครับ ก็คือเลข สิบสอง กับเลข หก ด้านล่างกับด้านบนแบบนี้ ซึ่งเอาจริงก็ถือว่าโอเคนะ เป็นเลขที่ดูสวยดีนะครับ คือตัวอักษรแบบนี้ผมค่อนข้างจะชอบอยู่ละ แล้วก็ความเนี้ยบของตัวอักษร ความเนี้ยบของ texture เนี่ยก็เนียนตาดี ส่วนเรื่องความคมรายละเอียดการผลิตนี่ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยนะครับ ค่อนข้างจะเนียบแล้วก็ดูมีราคามากๆนะ ตัวกระจกก็เป็น sapphire crystal นะครับ แล้วก็การตัดแสงเนี่ยถือว่าทำได้โอเคประมาณนึงนะครับ จริงๆบนสเปคบนเว็บไซต์เขาอะบอกว่ามีการเคลือบ anti reflect coating มาโหหลาย layer มากๆนะครับ มี story นู่นนี่นั่นคือจัดเต็มมาก แล้วก็มีการเคลือบสารป้องกันรอยนิ้วมือด้วย แต่ว่าในการใช้งานจริงผมก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ตัดเกลี้ยงอะไรอย่างที่เขาเคลมขนาดนั้นนะ คือมันอาจจะเป็นการเคลือบที่เคลือบมาแค่ด้านในกระจกอะดังนั้นมันก็จะไม่เท่ากับพวกที่แบบมันเคลือบมาสองชั้นเหมือนอย่างพวก Orient Star อะไรแบบนี้นะครับ พวกนั้นน่ะเขาเคลือบมาทั้งด้านในด้านนอก ดังนั้นมันจะตัดแบบเกลี้ยงจริงๆเลย อันเนี้ยมันยังเห็นสะท้อนมาค่อนข้างจะเยอะประมาณนึงนะครับ ยังไม่ได้เคลียร์มากนะ แต่ว่าบางมุมก็โอเคนะ ถือว่าทำได้ดีมากๆแล้วล่ะสำหรับกระจกทรงนี้นะครับ ทรงโดมนูนขึ้นมาประมาณนี้ ตัดได้แค่นี้ผมก็ดีใจ happy ละ ส่วนการใช้งานโหมดจับเวลาก็กดปุ่มขวาบนแบบนี้นะครับ มันก็จะเดินเนียนๆเลย ซึ่งความเป็นเครื่อง Mecha Quartz เนี่ยมันก็จะแบบเป็นการเดินเหมือนกับเครื่อง mechanical เลย เราสามารถกดหยุดแบบนี้แล้วก็กดด้านล่างขวาเป็นการ reset ได้นะครับ ซึ่งเรือนนี้เนี่ยจะไม่มีเข็มวินาทีจริงๆของเรือนให้นะครับ ก็คือเขาจะตัดออกไปเลย เพราะว่าปกติถ้าเกิดเป็นเครื่อง Seiko แบบนี้เป็นเครื่อง Seiko Mecha Quartz อะมันจะมีวง sub-dial เข็มวิอยู่ด้านล่าง แต่ว่าเรือนนี้คือเอาออกไปเลยนะครับ เพื่อให้แบบมันดูเนียนตาไม่ต้องมีเข็มมากระดิกอะไรให้มันวุ่นวายมาก ซึ่งมันจะ tricky นิดนึงตรงที่บางคนน่ะสามารถใช้ฟังก์ชันจับเวลาเนี่ยเนียนเป็นเข็มวินาทีได้นะครับ ก็คือแบบนี้นะ เราสามารถกดปุ่มจับเวลาแล้วก็ ปล่อยมันเดินไปเรื่อยๆเลยนะครับ มันก็จะเหมือนกับว่ามันคือการบอกเวลาของเข็มวินาทีของนาฬิกา auto อะไรประมาณนั้นนะครับ คือเหมือนจับเวลาไปยาวๆเลยโดยที่ไม่ต้องกดหยุดมัน แล้วก็ปล่อยให้ไอ้ dial นับเวลาทั้งหลายของมันเนี่ยก็นับไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปสนใจมันละนะครับ ก็คือปล่อยให้มันฟรีเดินไปเลยเต็มที่ มันก็จะเหมือนแบบเป็นนาฬิกา auto เรือนหนึ่ง แต่แน่นอนการทำแบบนี้มันทำให้การกินแบตเนี่ยมันกินมากๆนะครับ คือผมไม่เคยลองวัดจริงๆจังๆนะว่าถ้าเกิดเรากดและจับเวลาไปได้แบบยาวๆอย่างเงี้ยแบบไม่หยุดเลยนะครับ เพื่อให้เข็มมันเดินเนียนๆอ่ะมันจะกินแบตขนาดไหนอันนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆ แต่ผมคิดว่าอย่างน้อยๆอ่ะเกินเท่าตัวแน่นอนนะครับ ปกติแบตเตอรี่อาจจะอยู่ได้ประมาณสัก สอง ปีถึง สาม ปี ผมว่าถ้าเกิดกดจับยาวๆแบบนี้ผมว่าอาจจะไม่เหลือปีหนึ่งด้วยซ้ำนะ อันนี้เท่าที่เดานะครับ ถ้าเกิดใครที่เคยลองมาแล้วเนี่ยมีประสบการณ์เนี่ยมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยแล้วกันนะเผื่อแบบใครเคยลองทำแบบนี้ อยากรู้เหมือนกันว่าสุดท้ายเนี่ยมันจะอยู่ได้นานแค่ไหนนะ ก็รายละเอียดประมาณนี้นะครับในการใช้งานเดี๋ยวผมลองปล่อยให้มันวิ่งไปเรื่อยๆดูแล้วกันนะ จะได้ดูแบบมันมี movement ดี ส่วนตัวเคสเนี่ยก็เป็นดีไซน์ที่ผมว่าทำมันค่อนข้างโอเคนะ คือทรงเคสเขาจะมาแนวคลาสสิกมากๆนะครับ เป็นทรงที่เราจะพบเจอได้ในนาฬิกาวินเทจในยุคเก่าๆของพวก Swiss high-end อย่างเงี้ยอย่างพวก Patek ทั้งหลายอย่างเงี้ยนะครับในรุ่นเก่าๆเนี่ยทรงจะมาขาเรียวๆแบบนี้เลย มันจะมีนาฬิกา Patek chronograph หลายรุ่นเลยที่แบบมองจากด้านบนปั๊บเนี่ยความบางความ slim ความขาเล็กๆแบบนี้มันได้ feeling ประมาณอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้เขาก็ทำมาเหมือนเป็นการ tribute ให้กับนาฬิกา chronograph ของแบรนด์ Swiss high-end มากๆ luxury มากๆ ในยุคก่อนๆนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าสวยดีนะ แล้วก็มันมีความอ่อนช้อยดีอะเวลามองจากด้านข้างจะเห็นว่ามันโค้งลงมาแบบเป็นส่วนเว้าส่วนเอียงลงมาแบบสวยเลยนะครับ ส่วนด้านบนเนี่ยก็เป็นการขัดเงามานะครับ ซึ่งการขัดเนี่ยก็ค่อนข้างละเอียดประมาณนึงเลยนะ คือถือว่าอยู่ในระดับเดียวกับพวก Cornish Heritage Chronograph อะไรแบบนี้นะครับ ก็เรียกว่าเป็น finishing ที่ทำมาดีมากเลยแหละ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยมันจะเจ๋งตรงนี้นะครับ มันจะมีชื่อ Furlan Marri แล้วก็มีการ run เลขมาให้ด้วยนะครับ ว่าเป็น serial เบอร์ที่เท่าไหร่อะไรแบบนี้นะ ด้านล่างก็เก๋มากเลย ตรงนี้เป็น detail หนึ่งที่ทำให้นาฬิกาดูแพงสุดๆนะครับรายละเอียดนาฬิกาก็ประมาณนี้นะ ส่วนฝาหลังก็ปิดทึบมาแบบนี้เลย แล้วก็ไม่ได้มี detail อะไรเยอะเลยนะครับ ส่วนขนาด case size เนี่ยเป็นไซส์ที่ดีมากนะ อยู่ที่ประมาณ สามสิบแปด มิลเท่านั้นนะครับ ถือว่าไซส์กำลังดีเลยใส่ง่ายมาก ความหนานี่ไม่หนาเลยนะ สิบเอ็ดจุดเจ็ด มิลเท่านั้นนะครับ ก็เป็นอานิสงส์จากเครื่องควอตซ์อ่ะ มันก็ทำให้ตัวเรือนดูบางได้ ส่วน lug to lug เนี่ยถือว่ายังโอเคอยู่นะ สี่สิบหก มิล อันนี้แบบใส่ดีเลยนะครับ ถึงแม้ว่าหน้าตาเนี่ยมันจะดูเหมือนแบบขา lug มันกลางใช่ไหมครับ มันดูเรียว แต่ว่าเอาเข้าจริงคือมาเล็กเลยแหละ เพราะว่ามันมีความโค้งลงมาทันทีเลยนะครับ ไม่ได้มีการกินพื้นที่อะไรเยอะ ชั่งกันซะหน่อยนะครับ เรือนนี้เวอร์ชันอยู่กับสายหนังนะครับ ก็ออกมา ห้าสิบหก กรัมเท่านั้นนะ ถือว่าเบาสบายเลย ส่วนตัวสายอย่างที่บอกไปนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมากับสายสีดำแบบนี้ ซึ่งจริงๆแล้ว texture เนี่ยคล้ายๆกันเลยนะครับ ก็คือเป็นสายหนังวัว แล้วก็มีความแบบ เก่าๆ grain ๆนิดนึงอ่ะคือ texture จะดูวินเทจย้อนยุคมาก แล้วก็เย็บด้ายแบบด้านข้างมา ก็จะดูมีความย้อนยุคมากขึ้นไปอีกนะครับ ก็ถือว่าเป็นสายหนังที่คุณภาพดีมากนะ แล้วก็ให้มา สอง สี ซึ่งทีแรกมากับสีดำมันก็ดูเรียบร้อยดีนะครับ แต่ว่าพอผมจับเปลี่ยนใส่เป็นสีแดงปั๊บเนี่ย โอ้โห feeling คนละเรื่องนะครับ คือรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าสนใจมากเลย แล้วก็ทำให้นาฬิกามันดูเด่น แล้วก็มันเข้ากับพวกสีสันบนหน้าปัดนาฬิกาได้ดีมากๆเลยนะ ก็เลยเปลี่ยนสีแดงใช้ยาวๆเลยนะครับ ซึ่งชอบมากนะการใช้สีแดงกับตัวนี้ buckle ก็มีโลโก้แบบนี้ด้วยนะครับ ก็เรียบร้อยดีนะ buckle บางๆ เลยใช้งานสะดวก อ่ะ ลองขึ้นข้อกันเลยดีกว่านะครับ ขนาดข้อมือผมนะครับ ห้าจุดเจ็ดห้า นิ้วหรือว่า สิบสี่จุดห้า เซนนะครับ อยู่บนข้อมือก็ประมาณนี้นะครับ ผมใส่รูสุดท้ายได้พอดีเลย ถือว่าเป็นหนึ่งในนาฬิกาที่หน้าตาดูดีดูเกินราคาสุดๆนะครับ คือผมว่าความหรูหราความที่แบบมันดูเซอร์ไพรส์อ่ะ มันอยู่ในระดับเดียวกับที่ผมเคยพบเจอบน Corniche Heritage Chronograph เลยนะ คืออย่าง Corniche เนี่ยเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่ผมแบบประทับใจตั้งแต่กล่องละนะครับ เพราะว่ากล่องนี้อลังการมาก แล้วก็เปิดมานี่แบบโอ้โหมันเป็นนาฬิกาที่มันดูบอกว่าเป็นหลักแสนหลักล้านก็ยังเชื่อนะ ซึ่งเรือนนี้เนี่ยมันเป็นหนึ่งในยี่ห้อที่ทำได้ระดับเดียวกันเลยอะ่ะ คือเปิดกล่องมาเห็นกล่องก็ประทับใจเหมือนกันนะครับ ถึงแม้ว่าตัวกล่องเนี่ยจะไม่ได้มาทาง grand ใหญ่โต เป็นกล่องไม้เงาเงาขัดดำๆมานะครับ แต่ว่าด้วยความที่แบบมันเป็น travel case ที่มันใช้งานได้จริงอะ่ะ แล้วมันก็ดูแบบพรีเมียมมากอะอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ประทับใจมากๆละ แล้วก็พอเห็นนาฬิกาที่มันมีการใช้คู่สีที่ดีมากๆ แล้วก็แต่ละส่วนเนี่ยก็ทำได้คุ้มค่าคุ้มราคามากๆอะเผลอๆเกินราคาที่จ่ายไปด้วยอะเลยสามารถพูดได้เลยนะครับว่า Furlan Marri เนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่หลายๆคนเนี่ยควรจะมาจับตามองแล้วก็ควรจะลองสั่งซื้อนาฬิกามาใช้งานกันดูนะครับ เพราะว่า feeling ตอนอยู่บนข้อมือนี่มันก็ดีมากๆจริงนะ ดูยังไงก็ราคาเป็นหลักแสนหลักล้านอะนะครับ อันนี้ว่ากันตามตรงนะ ถ้าเกิดเอาคนที่ไม่ได้รู้จากยี่ห้อแบรนด์นาฬิกามาก่อน เอาเรือนนี้ไปวางข้างๆกับพวก Vacheron Patek หรือว่านาฬิกาคลาสสิกที่แบบเป็น complication high end น่ะหลายๆคนถ้ามองผ่านๆไวๆนี่อาจจะมองว่าอยู่ใน ranking เดียวกันเลยนะครับ เพราะว่าความรู้สึกกลิ่นอายหรือว่าแม้แต่ชื่อแบรนด์อ่ะเขาก็ทำมาได้ feeling ความแพงความหรูมากๆนะ คือเป็นหนึ่งในเรือนที่ไม่ค่อยมีจุดที่จะติได้เหมือนกันนะสำหรับทุกอย่างที่เขาให้มานะครับ ซึ่งการเปลี่ยนสายง่ายมากนะครับ นี่มีที่เกี่ยว Quick Release มาให้ก็ดึงออกแบบนี้ได้เลยนะครับทำได้เองสะดวกมากๆ นี่ออกมาก็ประมาณนี้นะครับ ก็ผมจะรู้สึกทันทีเลยว่ามันก็ดูเรียบร้อยขึ้นมากๆอ่ะแต่ว่าความสีสันความสนุกมันหายไปเยอะเหมือนกันนะ คือมันก็ได้อย่างเสียอย่างนะครับ อันนี้ผมว่ามันก็ใส่ไปทำงานใส่ไปออฟฟิศดูสบายตาดีอะแต่ว่าความ happy ในการใส่เนี่ยโอ้สู้สีแดงไม่ได้เลยนะ สีแดงนี่คือฟินกว่ามากๆนะครับ อันนี้ก็ลองดูเป็นไอเดียก่อนนะสำหรับสายหนังสีดำออกมาก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะดูคลาสสิกดูเรียบร้อย ภูมิฐานสุดๆ ก็เรียกว่าใส่ไปออกงานทางการใส่ไปงานแต่งงานงานหรูๆอะไรแบบนี้คนเห็นปั๊บทักเป็นนาฬิกาเรือนแสนเรือนล้านได้แน่นอนนะครับรับประกันได้เลยนะสำหรับเรือนนี้นะครับส่วนราคาของเรือนนี้เนี่ยอยู่ที่ ห้า ห้าร้อยห้าสิบห้า Swiss ฟรังนะ คุณเป็นเงินไทยตกอยู่ประมาณ สองหมื่นสองพัน นะครับ แล้วก็ภาษีนำเข้าเนี่ยตกอยู่ประมาณสัก สองพัน ไปปลายตีว่า สามพัน ก็ได้ โดยเบ็ดเสร็จเนี่ยสรุปเราจะซื้อได้ในราคาประมาณ สองหมื่นห้าพัน กว่าบาท ซึ่งถือว่าโอเคเลยนะครับ เทียบกับหน้าตาที่ได้เทียบกับคุณภาพการผลิตต่างๆนานาเนี่ยเป็นช่วงราคาที่แบบจ่ายได้สบายๆอยู่แล้วนะครับสำหรับคุณภาพประมาณนี้นะ แต่แน่นอนถ้าเกิดเอาไปเทียบกับนาฬิกาหลายๆแบรนด์ มันก็จะมีmicro brand ที่ในงบ สองหมื่นห้าพัน เนี่ยเราอาจจะได้เครื่อง auto ละแล้วก็เป็น dress watch ด้วย ซึ่งมันก็แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ ผมว่าหน้าตาของเรือนนี้มันก็unique มากพอที่เราจะยอมจ่ายในระดับเดียวกับพวกนาฬิกา micro brand ที่ได้เครื่อง auto ทั้งหลายอ่ะผมว่ามันก็trade off กันไปนะครับ อย่างอันเนี้ยมันก็ได้เรื่องหน้าตาเรื่องความเนียบ แล้วก็ชื่อชั้นของแบรนด์ที่จะบอกว่าเป็นแบรนด์ Swiss มันก็สามารถพูดได้นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ Swiss made ก็ตาม แล้วก็เป็นเครื่องญี่ปุ่นด้วย แต่อย่างน้อยๆอ่ะมันก็เป็นแบรนด์ Swiss ที่เราสามารถพูด reference ถึงได้โดยตรงโดยไม่ต้องเคอะเขินนะครับ ยังไงใครที่สนใจก็ลองไปเลือกซื้อบนเว็บไซต์เขาได้นะครับ มีให้เลือกหลายสีเลยนะ ยังไงก็ลองดูนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ